ให้หรือเปล่า
ใส่
มันหนาวใช่ไหม
มันหนาว
อืม
อ้าวทำไมมันไม่มีไฟเลยล่ะเฮ้ยมันมืดแท้
มืดแฮงใช่ป่ะ
มืดได้ของค่อยเนี่ยเพราะไม่เห็นหุ่งเลย
บ่อ้าว
นี่ในจอนี่ค่อย
อืม เออ
แต่จอนี้มืด
มืดจนไม่เห็นหุ่งเลย
ป้าดากลับไปเมื่อกี้ไปกี่วันนะ
สามว่าจะไปสอง
โอ้ 3 วัน
สามเลย
3 วันลูกสาวกลับค่อยมาบ่
เออ
เห็นคลิปทุกค่อยก็ดูคลิปเจ้าอยู่ไหน
ฮะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เห็นดูคลิปเจ้าลูกสาวให้ของขวัญ
คุณบัวผัด กรุงเทพไม่หนาวแล้วร้อนแล้วค่ะมา
ให้ของขวัญให้อะไรเนาะเห็นเจ้าทำคลิป
เป็นกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
แต่
ฮะมีบุญติดแหวบ่
คุณลูกข้าวเหนียวสวัสดี
มีบุญติดแข้วบ่ติดฟันบ่ลูกหึ
จ้ะคุณยูโร ธิดาเศรษฐีนะคะ
อ้าวติด
อันนี้นะมืดจัง
ก็พา
แล้วบัดนี้เฮ้ย
ป้าไท
กันพูดอยู่ว่าลูกสาวแม่ดาคนโตก็สวยป้าไทยบ้านบอกว่าเออลูกสาว
ยบ้านหนาวเหรอไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ
อืม
เพื่อนสวยเด้อ
อืม
ก้อยก็
อืม
กลับไปวัน กลับไปวันเดียว
คุณบัวผัดก็ให้หัวใจพลังบวกมานั่งกันอยู่ตรง
<laughs> สองคืน สองคืน สองคืนเดี๋ยวนะ
ไหนป้าไทยบ้านอ๋อนั่งกันอยู่ท้ายทุ่ง
กลับไปตอนกลางคืนเนาะกลับไปกลางคืนสว่างมาก็ไปทำธุระที่สกล
สว่าง ของป้าที่บ้านสว่างของค่อยมันย้อนแสงบ่
นอนอีกคืนหนึ่งตื่นมาก็ไปดงหลวงแล้วก็มาเลยนะคะโอ้นะคะ
คุณราตรี
จากกกอกไปนะคะไปกลับก็100
มามืดจังเลย
ยังมืดอยู่เหมือนเดิมเหรอ
กิโลแล้วก็ทางรถเงาะ
อืม
ไปตามไหล่เขานะคะเมามากเลย
หันทีแล้วก็ยังมืดอยู่เลย
กลับมามาส่งอีกมาส่งที่ สกลนคร
จำปา
แดงแดงแกง
ขึ้นรถมาอีกบัดนี้
จำปา
แดงแดง้
โอ ยสุดยอดเลยเมาบัดนี้ไข่ง่อยบัดนี้
มาลูกมา
เมื่อคืนนี้กินครึ่งยาพาราไข้
เร็วกินข้าว
นอนหลับ ตื่นเช้ามาโอ้ตี 4แล้วอ่ะลุกมา มาดังไฟผิงกัน
มากินข้าวเร็ว จำปากลัวไม่กล้ามา
เจ้าหวานเจ้ามีบุญแล้วจำปากลัวไม่มา
อืม
น้องกลัวนะคะพี่ไม่กลัวนะคะเจ้าแปรก็นั่งวอกๆนั่งเขามอกอยู่
เห็นไหมดูสิไอ้จอก็เห็น
อืม
เห็นไหม
นั่งเขามอกอยู่
อืม ไม่เห็นมาลงอีก
นะคะเดี๋ยว
ฮะ
เห็นไหม
ลงหันมาทางนี้
เสาร์
ไม่
วันเสาร์นะคะเขาเข้ามาเดี๋ยวย่าจะโทรบอกว่าเอา
ไม่ เอียงมาแบบนี้นะเออนั่นแหละ
โอ้โห
ถามป้าดาป้าสาแล้วใช่ไหมป้าไทยบ้านว่าได้ไหมที่ข้าที่นั่นน่ะข้าวหลามน่ะไม้ไผ่นะเขามีไหม
วันนั้นเขาบอกว่าเป็นวันพระเขาไม่อยากตัด
อ๋อเขาไม่ตัด
เดี๋ยวเขาจะตัดมาให้
เดี๋ยวเขาตัดมาให้บอก
เดี๋ยวเขาตัดมาให้เออ
อืม
ถ้าเขาตัดมาให้ก็โอเคเราจะทำข้าวหลามกัน
เราก็จะได้ลามข้าวกันเนาะ
เราจะได้นึ่งเราจะได้ทำข้าวหลามกันนะคะ
กินแม่ยากปลานี่
กินด้วยกัน
ปลานี่
บอข่อยบ่กิน
บอก
มันแต่เช้าโพด
ปลาขี้โก้
แต่เช้าโพด กินแต่เช้าโพดเนาะ
ปลาที่แข็งแข็งกับแข็ง
มันอันนี้นะ
แปรก็นิสัยดีดีดูสิไม่แย่งน้องนะมานั่งรอ
อ่า ไม่แย่งน้องเลยใช่ไหมแปร
มานั่งรอ
อ๋อนั่งรอให้น้องอิ่มก่อน
นี่ก็อากาศก็เริ่มสว่าง
อืม
อากาศก็เริ่มสว่างแล้วเนาะ
แล้ว แต่ในจอโน้นสว่างแล้วนะ
เดี๋ยวไปให้เจ้าแปรก่อนนิสัยดีนอนรอ
อ๋อเหรอ
มันก็ไม่แย่งน้องนะ จำปา
อ่า
มาลูกมา
แจ้งจังปางแล้ว FC นะคะเปิดแฟลชใส่นะคะแจ้งจังปางแล้ว
ให้แปลก่อนนะ
เปิดแฟลชใส่ บ้านๆนะคะ
ฮะ แปล
อยู่แบบ
ฮะ
บ้านๆตอนนี้ค่อยเปิดแฟลชใส่ก็เห็นแจ้งแล้วบอก
เอ้า กินคนละคำลูก
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ป้าดาก็
มาให้เจ้าแปล
ให้
บอยบอก เอาหมู
มา
อ้าวกินกันเลย
กินกันเลยเดี๋ยวเอาน้องจำปามาก่อนน้องจำปา
ต้มมะเขือเนียนให้ป้าเต็นนะมันนี่
แปรอย่าทำน้องนะแปร
บอกแล้วบอกฟัง
แปรเอ้ย
บอกฟังแล้วมานั่งร้อง เฮ้ย
กินข้าวลูก
อืมอืม
กินข้าวนี่
ปลาทูอยากให้ลุงกิน
ข้าวกับปลาทูนี่
วิตามิน ซีเยอะๆ
เร็ว กินข้าวกับปลาทูนี่เร็วอ่ะ แม่อุตส่าห์ไปตลาดแล้วซื้อปลาทูมานะเนี่ย
เป็นกำลังใจให้นะคะ
มานี่ นี่เร็ว กินเร็ว มามีบุญมีบุญมาเร็วอิ่มแล้วป่ะ เร็วๆมีบุญ เอาลูกอ่ะ
ขึ้นแล้วแม่คำใส
เร็วเอา
สวัสดีวันศุกร์
แกขึ้นไหลหนึ่งข้าวบ่
กินลูกกินกิน แปรอยู่ข้างหลังนะ แปรเดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้นะแปร
คุณกล้วยฉลอง10
แปรอย่าแย่งน้องนะ
Channel อะไรเนาะ
เอานี่
คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์ให้
อันนี้ให้แปรนะ
กดไลค์กดไลค์ให้สวด้วย
สวด้วยค่ะ
มีบุญกินแล้ว
กินแล้วกินแต่ปลาทู
ไม่ใช่มีบุญจำปามามีบุญมาเร็ว
อืม
มีบุญมันอิ่มแล้วเจ้าก็เรียกแต่มีบุญ
เอาไม้ไข่นี่ต้มนี่ ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครกินแต่เช้าคือค่อยเลยเนาะ
ดู ลุ้นไม่ยากมันเกือบมันจะมีใส่
อืม
ลุยจริงๆนะไม่ได้
เอ้ยมันติดแล้วมันติดถอดเกือบแล้ว มันติดถอดเกือบแล้ว โอ้ยใส่กระถอดเอานะเฮ้ยมันละเมิดแล้วเนาะ
อืม
ไว้ดังมื้ออื่นเช้า มันสิเมิดละ
มีรุ่นใหญ่อยู่แต่มันเอามาไม่แพ้มัน
เออเอามาไม่แพ้
ใหญ่โพ มันหน่วยใหญ่โพ
ใช่
นั่งฟิงไฟกันเด้อพี่น้องข้าวกระสุกแล้ว โอ้ควันจะเนาะเฮ้ย
ไปบอกว่ามีพัน
มันควันจะเนาะเฮ้ยเอาออกกันเด้อควันโพด
มอดมอดไว้สิ
หมดแล้วเนาะ
อืม เดี๋ยวเขาก็ไปอาบน้ำลงไปแล้ว
หมดไฟแล้ว นี่มีไข่ต้ม ไข่ต้มให้น้องเดียไปโรงเรียน อ่ะอิ่มไหมลูกจำปา พอแล้วแปรเนี่ยกินหลายรอบแล้ว เดี๋ยวให้น้องจำปาก่อน
กินอะไรแปร มันกินอะไร
ก็ปลาทูไงเอาให้มัน แล้วข้าวกับปลาทู
หลานให้กินไข่แมวกินปลาทู
เออ
มันก็กินแต่เช้าอยู่นะดีเนาะ
บางทีมันก็ถือไปกินอยู่ใจพุ่นนะ
มา แต่น้ำมนต์กับโอมไม่เป็นไรครับไม่กินข้าวเช้า
อืม
กินแต่ข้าวเย็น ข้าวเที่ยงก็กินเขาก็กินบับจับเจ็บเขาก็กิน
กินข้าวเหนียวเลยนะ
แล้วมันจะติดคอมันไหม ไม่ใช่ มันจะติดคอไหมฮะจำปา
แกกินแบบทุลักทุเลนั่นแหละ
เออ เดี๋ยวน้ำใส่
กินแบบระหว่างระแวง
เอาน้ำใส่ให้ก่อนเออระแวงกลัวไง
อืม
มันกลัวเจ้าแปรมากเลยนะ
ไม่ ที่เจ้าไปเจอมันน่ะมันอยู่ข้างบนน่ะองค์ปู่อะ
อยู่ตรงข้างหน้า จะอ่านครับผม
คดตะมอกอยู่ตรงนั้นเหรอ มันบอกไม่ได้
มัน
มันเป็นโตมันเป็นโตตัวเมียบ่
หนูไปอยู่ด้วยว่าอย่างเงี้ย
โอ้จะต้องไปทำมันให้มันแล้วมันไม่เหมือนเจ้าอันนั้นแล้ว
ทำหมดอย่างนี้
มัน เออ
ที่ได้ทำหมดมันละ
เขาถามว่าทำหมันนะ มันกี่ขวบแล้วก็เอาไปทำหมันเลยเพราะว่ามันจะเยอะนะแค่นี้แหละ
หก โอ้อิ่มแล้วทั้งมีบุญ
เจ้ามีบุญมันเป็นตัวผู้ใช่ไหม
เออทั้งมีบุญทั้งจำปา
แล้วก็เขาคิดว่าตัวผู้ ถ้าจำปาโตมันจะแพร่พันธุ์แบบเยอะไวเถอะได้แมวนะ
อิ่มแล้ว เยอะดีแล้ว
ไอ้บุญมานั่งแอบนะไอ้บุญ
นั่งแอบนั่งแอบ
ไอ้บุญ ไอ้บุญ
มาเนี่ย กินข้าวกินข้าว กินข้าวด้วยกันลูก
แขกไม่รับเชิญนะปากแปร
กินข้าวด้วยกันนี่ เอา
เออ
กินลูก
กิน
กิน
กินแบบอิ่มแล้ว
กินเลยนี่
กินเมื่อกี้เขากินแบบทุลักทุเล
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว
ไปแล้ว เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กินเลยลูก
ป้ายมัน
เก็บ
ถ้าแกเอาไปให้กินในห้องแล้วมันกินได้มันไอ้นี่มันเหมือนกินระแวงอ่ะ
สัมภาระ มันติดเหงือก
อืม
กินแล้วมันติดเหงือกมัน
ติดเหงือกติดฟัน
พอแล้วไป สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแม่ดารดน้ำผักก็เด้อ ผักก็กำลังงามงามพี่น้องนี่ ผักก็กำลังงามนะคะขอรดน้ำผักก่อนค่ะ